ต่อให้แบบเรามีเงินทำงานหาเงินได้รวยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรา สุขภาพเราไม่ดีเราไม่สบายป่วยมันก็ไม่ได้ช่วยเราไม่สามารถที่จะเอาเงิน10 ล้านไปให้หมอบอกว่าทำให้เราแข็งแรงให้หน่อยมันทำไม่ได้หมอทำได้อย่างเดียวคือรักษาเรา มันเป็นเหมือนยาเสพติดอะพี่ว่าคือถ้าคนออกกำลังกายบ่อยๆแล้วมันจะติดการออกกำลังกายถ้าไม่ได้ออกกำลังกายปุ๊บมันจะรู้สึกแบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยคนที่วิ่งมาราธอนจบเขาก็จะมีความรู้สึกนั้นคือเขาเคยได้รู้สึกว่าการเข้าเส้นชัยมันเป็นยังไงตอนที่เขาไปได้รับเหรียญแล้วมันเป็นยังไงทำให้อยากจะแบบไปที่สนามหน้าแล้วแบบไปวิ่งให้เร็วขึ้นกว่าคราวที่แล้วอย่างเงี้ยอยากจะแบบไปวิ่งสนามนู้นสนามนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆมันก็มีอะไรให้ทำไปเรื่อยๆที่ ไม่ซ้ำซากจำเจ นักวิ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่างดี ITB คือมันเป็นเส้นอยู่ข้างเข่าจริงๆมันเชื่อมมาหมดเลยตั้งแต่ข้างนี้ขึ้นมาถึงก้นร่างกายเรามันแบบมันแปลกมากคือบางทีเราเจ็บกล้ามเนื้อก้นไม่แข็งแรงมันไปทำให้เจ็บตรงนี้ได้ตอนนั้นที่พี่เจ็บคือ พี่คิดว่าหลักๆคือซ้อมไม่พอคนส่วนมากเวลาที่เจ็บนะ จะมีซ้อมไม่พอกับซ้อมหนักเกินไปไม่เคยวิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้นในระยะทางไกลขนาดนั้นมาก่อน แล้วพอไปวิ่งจริงปุ๊บร่างกายมันบอกเราเองเลยว่ามันไม่ไหวแล้วตอนนั้นมันเจ็บคือแบบขนาดแบบวิ่งไม่ได้ก็เลยต้องเดินเป็นสัญญาณจากร่างกาย ว่าเราใช้งานกล้ามเนื้อมันหนักเกินไปแล้วมันต้องการที่จะพัก หนึ่งเลยคือรู้จัก จัดการเวลามากขึ้นบางทีเสาร์อาทิตย์เรารู้สึกว่าเรามีเวลามากกว่าปกติด้วยซ้ำแทนที่คือถ้าเราไม่ซ้อมเสาร์อาทิตย์เราจะตื่นแบบ 10 โมง 11 โมงเงี้ยแล้วก็ตื่นมากินข้าวเที่ยงแต่ว่าถ้าเราไปซ้อมปุ๊บเราตื่นตี 5เราซ้อมตี 5 6 โมงบางทีเสร็จ 7 โมงก็กลายเป็นว่าเรามีเวลาเพิ่มอีก3 ชั่วโมงฟรีๆแล้วก็แบบสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้น สุขภาพเงินซื้อไม่ได้อะ ใช่ป่ะอยากได้ต้องทำเองต่อให้แบบเรามีเงินทำงานหาเงินได้รวยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรา สุขภาพเราไม่ดีเราไม่สบายป่วยมันก็ไม่ได้ช่วยเราไม่สามารถที่จะ เอาเงิน10 ล้านไปให้หมอบอกว่าทำให้เราแข็งแรงให้หน่อยมันทำไม่ได้หมอทำได้อย่างเดียวคือรักษาเราในส่วนที่ผิดปกติไปแล้วให้กลับมา พยายามที่จะกลับมาคล้ายปกติที่สุด ซึ่งมันอาจจะไม่ปกติ 100% แต่ถ้ากีฬาเนี่ยมันคือ การยกระดับปกติของเราให้มันสูงขึ้นไปอีก คือเหมือนแทนที่จะเป็น 100% มันเป็น 110% เงี้ย มันก็ดีกว่า ถูกป่ะ แล้วเราก็แบบสามารถอยู่กับ คนที่เรารักไปได้นานๆในอนาคต มันก็น่าจะดีเนาะ